เป็นเจ้าของธุรกิจเครียดเรื่องอะไรบ้าง ทุกเรื่องหลอกหลอกหลอกจริงๆนี่ว่าแล้วแต่ช่วงว่าเจออะไรนะคะ แต่ว่าเรื่องที่ เครียดแล้วก็ยากที่สุดอันหนึ่งคือเรื่องคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบพนักงานในทีม คนเข้าคนออก คนนี้มีปัญหา มีอะไรต่างๆนานาเข้ามาให้แก้ตลอดนะคะ ดังนั้นเนี่ย จิตวิทยาในการรับมือกับคนเนี่ยสำคัญมากๆเลยเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการหรือว่าหัวหน้าเนี่ยหรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยควรรู้นะคะ แล้วก็ เครียดเรื่องอะไรบ้างหรอ ยอดขายไง ถ้าเกิดว่าแบบช่วงที่ยอดตกหรือว่าไม่มียอดขายแต่ว่า fixed cost เรามีทุกวันใช่ไหมคะ เรามีค่าพนักงาน เรามีค่าระบบค่าอะไรต่างๆ ดังนั้นถ้าช่วงที่ยอดขายตกเนี่ยมันอัตโนมัติเลยคือเครียดเพราะว่าเงินล่ะเงินเงินเงินนะคะ แต่ว่าก็ต้องตั้งสติให้ถูกว่าต้องจัดการยังไงแล้วค่อยๆไปแบบทีละเรื่องทีละเรื่องค่อยๆแก้ไปทีละอย่าง อีกอย่างคือเรื่อง skill ของตัวเองคือต้องพยายามปรับตัวให้ทันกับโลกที่เปลี่ยนไป marketing เทคโนโลยีต่างๆที่เปลี่ยนไปเพราะว่ามันกระทบกับ business โดยตรงอยู่แล้วต้องเหมือนเปิดหูเปิดตาเปิดโลกให้ตัวเองปรับตัวให้ทัน แล้วก็ นำองค์กรให้แบบทันโลกอะค่ะ อีกเรื่องนึงเครียดเรื่อง cash flow cash flow คือเงินสดเนอะบางทีเราแบบถ้าเราขายดียอดขายมาเลย10 ล้าน100 ล้านกำไรมาเต็มแต่ต้องระแวดระวังดูเงินสดด้วยว่าแล้วเงินสดมันแบบ เงินสดมาด้วยไหมเงินสดไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่ามันก็มีหลายเคสที่ งบกำไรขาดทุนกำไรดีมาก ยอดขายดีมาก แต่ว่าเงินสดขาด เขาถึงบอกว่า cash is king คือเงินสดเนี่ยแหละคือตัวแบบสิ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเลย บางทีงบกำไรขาดทุนอะขาดทุนหลาย ๆ ปีมันยังอยู่ได้ แต่ว่าเงินสดถ้าขาดแล้วขาดใจเลยทันที ดังนั้นเนี่ย เงินสดอีกอย่างหนึงเป็นสิ่งที่ต้อง manage ให้ดีนะคะ แต่เอาจริงป่ะมีอย่างหนึ่งที่อยากแชร์คือแบบเพิ่งเรียนรู้มาเลยจากความเครียดของเวลาทำธุรกิจอะค่ะ สิ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะแบบทำให้จัดการตัวเองให้ได้อะ แล้วก็ตัดสินใจให้ทุกอย่างออกมาแบบได้ผลลัพธ์ดีที่สุดอะคือ law of detachment หรือการเอาตัวเองออกมาจากเกมธุรกิจอะปกติเราอาจจะวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ในเกมธุรกิจใช่ปะแต่ถ้าเราแบบ detach ตัวเองหรือว่า disassociate คือเอาตัวเองออกมา เวลาที่เรามองเข้าไปอะเราจะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เราจะควบคุมได้ใช่ไหมคะว่าเออเกมเนี้ยเราจะต้องแก้แบบนี้แก้แบบนี้แก้แบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีสติมากๆเรารู้สึกว่าฉันควบคุมได้ เวลาเราตัดสินใจอ่ะมันจะเหมือนแบบตัดสินใจด้วยการมีสติ แล้วก็มี clear mind ที่สุดดังนั้นเนี่ยการตัดสินใจหรือการแก้ปัญหา มันจะเป็นแบบเราในอีกเลเวลหนึ่งเลยที่เราจะไม่ bias แล้วก็ไม่ถูกอารมณ์แบบครอบงำค่อยๆ แก้ทีละจุดคิดเสมอว่าปัญหาเนี้ยฉันผ่านไปได้แน่นอน ฉันแก้ได้แน่นอน ถ้าแบบมีจิตแบบนี้เมื่อไหร่ตอยคิดว่าทุกความเครียดหลุดทันที อันนี้เป็นสิ่งที่ได้เพิ่งได้เรียนรู้ รู้สึกว่าแบบปังมาก เขาถึงบอกว่าอย่าเอาตัวเองอยู่ในแบบธุรกิจให้เอาตัวเองออกมาแบบจากธุรกิจแล้วก็มองลงไปแบบว่าเหมือนเป็นเกม แล้วก็ทุกอย่าง in control ฉันควบคุมได้ ฉันผ่านไปได้แน่นอน เป็นกำลังใจให้คนทำธุรกิจทุกคนนะคะ